อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย ครับผมครับ สวัสดีครับผมKUNMAN GAME CHANNEL นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Domina นะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับผมมันก็ไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดนะฮะเป็นเกมที่ออกมาค่อนข้างที่จะนานแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งหยิบเอามาเล่นนะครับผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีคิดว่าน่าจะมีคนชอบนะครับผม <laughs> เกมนี้ผมก็เพิ่งหัดเล่นนะครับผมบางทีอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างก็สามารถที่จะแนะนำกันมาได้นะครับผมโอเคมาเกมนี้นะมันก็จะเป็นเกมแนววางแผนนะครับผมจะเรียกว่าวางแผนได้ไหมเรียกว่าเป็นการบริหารค่ายมวยดีกว่าจะเรียกว่าค่ายมวยได้ไหมมันเหมือนก็จะเป็นสถานที่แห่งหนึ่งครับผมแล้วเราก็จะมีพวกทาสใช่ไหมแล้วก็จับทาสนะครับผมมาฝึกวิชาการต่อสู้แล้วก็เอาไปต่อสู้ในรูปแบบคล้ายๆกับพวก Gladiator ครับผมในยุคโรมอะไรประมาณนี้ครับผม คงนึกภาพออกใช่ไหมถ้าหากว่าใครเคยดูหนังเรื่อง Gladiator ใช่ไหมโอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าเริ่มที่ New Game นะครับผม ปั๊บ ตัวนี้นะครับผมก็จะถามว่าจะเอา tutorial ไหมหรือว่าจะเอาแบบ ข้าม tutorial ไปเลยผมกดโอเคนะผมข้ามไปเลยแล้วกันนะ โอเคผมก็พอที่จะเล่นเป็นคร่าวๆนะครับผมสำหรับเกมนี้ถ้าหากว่า มีอะไรก็สามารถที่จะแนะนำได้นะครับผม ตอนนี้นะครับผมเราก็มีเงินอยู่ประมาณ 1,000 มี water มีอาหารนะครับผมแล้วก็มีไวน์นะครับผมโอเคตอนนี้เรามีทาสอยู่ประมาณ3คนนะครับผมขอดูกันว่าคนไหนที่จะ เอาไปต่อสู้นะครับผมนี่สังเกตบริเวณตรงนี้นะครับผมมันจะเขียนว่าnext battle นะครับผม6นะครับอีก6วันจะมีการต่อสู้เราจะต้องอยู่ให้ได้ถึงประมาณ364วัน ถ้าให้เดานะฮะในเกมนี้ แต่ว่าไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ คนนี้น่าจะมี HP สูงนะผมอยู่ที่ประมาณ160นะฮะ ผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะต้องปลุกปั้นคนนี้ครับผม ให้เป็นมือหนึ่งของสำนักเราให้ได้นะฮะแล้วคนนี้เป็นอันดับ2ส่วนไอ้นี่ไปอยู่ไกลหางแถวครับผมให้มันไปฝึกวิชาก่อนฮะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของเทรนเนอร์นะครับผมคล้ายๆกับจะเป็นครูฝึกครับผมเราสามารถที่จะวิจัยการต่อสู้ได้จากตรงนี้เลย โอเคครับผมตอนแรกผมขอวิจัยอันดับแรกก่อนปั๊บ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นการ์ดต่างๆการ์ดนี้ก็จะมีความสามารถต่างๆนะครับผม เวลาเราต่อสู้นะครับผมถ้าหากว่าเราให้การ์ดใครไปปุ๊บมันก็จะเพิ่มความสามารถ มานะฮะคล้ายๆก็จะเป็น skill ครับผมอะไรประมาณนี้นะ ผมขอแนะนำก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้าง ปุ๊บ ในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นร้านค้า ส่วนของการซื้อขายอาหารต่างๆนะครับผมนี่โอเคมีการ sell ด้วยนะแล้วก็ตรงนี้การ ซื้อขายคนงานนะครับผม คนงานก็จะมีพวกช่างตีเหล็กนะครับผมเอาไว้ repair เสื้อเกราะเอาไว้อัปเกรดพวกเสื้อเกราะนะครับผมวิจัยด้านเกี่ยวกับ เกราะกันบังพวกเสื้อเกราะต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีพวกนายแพทย์นะฮะพวกนี้คอยรักษาคอยฮิวให้เรานะฮะ ก็เป็นประมาณนี้ ในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับนี่ตามนี้เลยครับผม Match of Game นะครับผมคล้ายๆกับจะเป็นการ ชิงแชมป์สุดยอดแห่งกรุงโรมฮะนี่น่าจะเป็นแผนที่ของ กรุงโรมใช่ไหมแล้วก็ในสถานที่ต่างๆก็จะมีแบบยอดฝีมือของแต่สถานที่นะฮะแล้วก็เข้าไปท้าชิงกับเขาได้นะครับผมแล้วก็จะได้เป็นพวกเงินรางวัลมานะครับผมประมาณนี้ แล้วก็มีสถานที่ที่ยังไม่ปลดล็อกนะฮะ คิดว่าน่าจะต้องผ่านพวกนี้ไปก่อนนะครับผม น่าสนใจเลยทีเดียวเกมนี้ก่อนอื่นปุ๊บ นี่นะฮะ เราสามารถที่จะกด ฝึกวิชาได้นะครับผมนี่ในส่วนนี้ก็คือการเน้นนะครับผมว่าเราต้องการให้ นักสู้ของเรานะครับผมเน้นไปทางด้านไหนมากที่สุดนะฮะอย่างเช่นอย่าง ผมเน้น defense สมมติผมลากเต็มเลยกดฝึกเห็นไหมเมื่อจะฝึกกันเห็นไหมครับผมสังเกตก็จะทำท่ากันนะฮะ ปุ๊บอย่างเช่นคนนี้ผมเน้นไปทาง weapon ปุ๊บก็จะฝึกการฟันจ้วงแทงจ้วงแทงอย่างไรครับผมอย่างเช่นคนนี้ผมฝึกไปทางด้านเกี่ยวกับ อะไรดีนะนี่ดีกว่า ด้านความแข็งแรงของร่างกายนะครับผมนี่ก็จะวิดพื้นใหญ่ฮึบฮึบมันจะทำให้อึดขึ้นนะฮะแต่ว่าผมแนะนำให้ เอาไว้กลางๆดีแล้วตรงนี้ปรับต่ำไปก่อนนะฮะ ปุ๊บผมจะเน้นไปทาง ตรงไหนดีฮะเอาไปทาง stat แล้วก็ เน้นไปทาง weapon defense stat ก่อนแล้วกันนะสำหรับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ลดลงมาอันนี้ก็ลดไปก่อนนะฮะ ปั๊บเอา stat หน่อยแล้วก็ weapon นะฮะ นี่นะครับผม ลดลงมาลดลงมา ปุ๊บ โอเคเน้นไปทางนี้นะครับผมเอาแบบให้มัน balance กันนะฮะ ประมาณนี้มารู้สึกว่าอีก2วันนะครับผมจะมีการแข่งขันนะ ตอนนี้การวิจัยผมไปถึงไหนละในส่วนนี้เราสามารถที่จะวิจัยในส่วนของการ control ได้นะถ้าหากว่าเราไม่วิจัยตรงนี้นะครับผมเราจะไม่สามารถบังคับตัวละครได้เลยเพราะฉะนั้นวิจัยไปเลยครับผม เดี๋ยวผมจะเอาคนนี้เอาคนไหนดีครับผมคนนี้ก็เลือดเยอะนะฮะคนนี้ผมจะตั้งชื่อว่าอานาฮีดีกว่าครับผม เราจะต้องปลูกฝังให้คนนี้เป็นสุดยอดนะฮะ นี่ครับผม ป๊าด นี่ มาเลยโอเคครับผม ถึงวันแข่งขันแล้ว มาเดี๋ยวเรามาดู ความสามารถของศัตรูนะครับผมรู้สึกว่าเขาจะใช้โล่ดาบนะฮะแล้วก็เลือดอยู่ที่ประมาณ168นะครับผม damage อยู่ที่40นะครับผม defense อยู่ที่14มันต้องเจอกับอานาฮีของผมครับผมไหนวะ อานาฮีอานาฮี อานาฮีอยู่ไหนอานาฮีนี่ครับผมนี่ผมจะปลุกปั้น คนนี้นะครับผมให้เป็นมือหนึ่งของสำนักลอยได้แล้วก็คนนี้เป็นอันดับ2ฮะคนนี้เป็น ลูกศิษย์ก้นกุฏินะฮะ <laughs> นี่คือแมตช์ คือมันจะบอกว่าแมตช์นั้นเราสามารถที่จะ สู้ได้กี่คนอันนี้คือ1ต่อ1นะฮะ มา นี่มันเขียนว่า AI นะครับผมเราไม่สามารถที่จะบังคับอานาฮีได้ตอนนี้คือต้องปล่อยให้มันแบบต่อสู้กันเองนะฮะโอเคเพราะฉะนั้น ไปเลยฮะ มาอานาฮี เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าใครจะชนะนะฮะ อันนี้สู้เขา โชว์เอาสิครับ เอ้ยเอ้ยโอ้โหสูสีว่ะ อันนี้คือเลือดของศัตรูนะฮะ ขบวนศัตรูของเราเฮ้ยจิบหายแล้ว เอ้ยอานาฮีอานาฮี เอ้ย ขออีกทีหนึ่ง เอ้ยใคร โอ้โห victory อานาฮีเกือบตายครับผม <laughs> รู้สึกว่าจะได้ทาสมา1คนนะครับผมแล้วก็ได้เหรียญทองมา115นะครับผมเอาเยี่ยมไปเลยแล้วก็ได้การ์ดนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องทำการรักษาอานาฮีด้วยครับผมนี่เสียไป1 coin นะฮะ โอเคเกมนี้นะครับผมไม่ใช่ว่า เก่งแล้วจะแบบโคตรเก่งนะฮะเก่งก็สามารถที่จะตายได้นะครับถ้าหากว่าผิดจังหวะนะครับผมบอกเลย <laughs> มันนิดเดียวเท่านั้นครับผม เดี๋ยวนะผมซื้อทาสดีกว่าทาสซื้อตรงไหนซื้อตรงนี้ใช่ไหม ซื้อในส่วนของคนงานไม่ใช่ทาสผมอยากจะซื้อคุณหมอครับผมสัก1คนนะฮะนี่ ซื้อมาแล้วก็ซื้อในส่วนของช่างตีเหล็กมานะฮะ นี่เอาไว้ซ่อมแซมพวกอุปกรณ์ต่างๆพวกอาวุธแล้วก็เสื้อเกราะของเรา เอาสัก2คนก่อนละกันตอนนี้ นี่ ก็กดให้มัน auto repair ไปนะฮะ นี่มี auto upgrade นี่ผมอัปเกรดตรงนี้ก่อนเลยในส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของการวิจัยเกี่ยวกับ การรักษานะฮะ เป็น auto heal กันนะฮะแล้วก็ painkiller นะฮะ ไหนปุ๊บอานาฮีรักษาตัวอยู่นะครับผม อีก4วันนะครับผมจะมีการต่อสู้นะฮะนี่คือธาตุใหม่ของเรานะครับผมเองไปอยู่แถวหลังครับผมไปฝึกวิชาก่อนอันนี้เขาจัด balance มาแล้วนะ ที่จริงนะครับผมนี่เห็นไหม เราไม่ต้องมาฝึกวิชาให้กับทุกคนได้ก็ได้นะนี่เราสามารถที่จะกดตรงนี้ได้ครับไปที่ training นะกดที่ เปิด Automatic Gladiator Training นะครับผมปุ๊บมันจะทำการฝึกซ้อมด้วยตัวมันเองเห็นไหมบางทีเราลืมไง เนี่ยมันก็1 2 1 2แล้วมันก็จะทำการฝึกตามที่เรากำหนดเอาไว้นะฮะในความ balance อย่างเช่นเราต้องการให้ฝึก weapon เยอะแล้วก็เร่ง weapon ให้เยอะหน่อย defense เยอะ ก็เร่งให้ defense เยอะหน่อยแต่ว่ามันก็จะไม่มีอะไรที่มากไปกว่ากันมันจะต้องแบบ balance กันนะฮะทุกอย่างจะต้องแบบเสมอกันถ้าหากว่าอะไรน้อยไปมันก็จะทำให้แบบ นักสู้ของเรามันไม่เก่งนะฮะโอเคอันนี้ก็ฝึกกันไปก่อน ตอนนี้ก็เหลืออีก2วันนะครับผมฝึก1 2อานาฮีผมเป็นไงบ้างครับผม นี่เบอร์1ของเรา เราจะต้องมอบลงให้กับเขาหน่อยโดยการอัปเกรดอาวุธให้นะ นี่ เอาเป็นดาบระดับนี้ไปเลยฮะแล้วก็ เอาโล่ระดับสูงสุดเลยได้ไหม ใช้เงินเยอะอยู่เหมือนกันนะผมว่า โอเคครับผมแล้วก็เสื้อเกราะ เพิ่มอีกระดับหนึ่งครับอย่างละจึก สลับนักแข้งนะครับผม นี่ค่อยดูแบบมีราศีหน่อยโอเค ผู้ต่อสู้คนต่อไปดูซิว่า โอ้โห HP อยู่ที่170นะครับผม Attack 16 Damage 45นะครับผมไอ้นี่เหมือนกับรายการมวยเลยนะเนี่ย <laughs> ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวก่อนนะอานาฮีเรายังไม่ว่างเราจะส่งตัวนี้ไปนะครับผม นี่ มา ไหนขอดูกันเด้ของเราเป็นโอ้โห HP เราอยู่ที่130เองไอ้นี่มันเก่งกว่านะเนี่ย ตัวนี้แม่งโหดกว่าเยอะว่ะ เดี๋ยวนะ Attack เราอยู่ที่16 Attack เท่ากันนะครับผม damage เราน้อยกว่านะครับผม ถือว่าเราก็เสียเปรียบนะแต่ว่าไม่เป็นไร เราจะปรับต่อสู้เองนะฮะนี่เราสามารถที่จะกดต่อสู้เองได้แล้วนะหลังจากที่เราอัปเกรดไปนะฮะปุ๊บ มาลองกันดูนะฮะ ไม่รู้ว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่านะ กดคลิกขวาคือการกันใช่ไหมแล้วก็ ปาดโอเค มา ปาดสิครับเข้ามาสิครับโชว์เฮ้ย มาเอามาดิครับ โอ้ยฟันให้ถูกหน่อยสิเฟ้ย ที่หายเลือดเหลือครึ่งหนึ่ง เรียบร้อยครับผม ชัยชนะเป็นของเราอีกครั้ง เฮ้ยรู้สึกว่าจะได้นักรบมาใหม่ครับผม โอ้โหเงินขึ้นเงินขึ้นแบบพวบๆคนนี้เก่งไหม เอ็งมาอยู่เป็นอันดับ3ของสำนักแล้วนะฮะอันนี้คืออันดับ2นี่มี2บ้างแล้วอานาฮี อันนี้เราทำการรักษาตัวก่อนปุ๊บแมตช์ต่อไปรู้สึกว่าอานาฮีจะต้องออกว่ะฮะเพราะว่าอานาฮีนี่เต็มแล้วนะฮะ ผมจะเน้นให้อานาฮีนะฮะ ฝึก defense นิดนึงแล้วกัน โอเค แล้วก็ ประมาณนี้นะครับผมไอ้นี่พวกลูกศิษย์ก้นกุฏิก็ฝึกวิชาไปนะครับผมเป็นตัวสำรองเฮ้ยแต่ว่าเลือดก็เริ่มขึ้นเลยนะ เองเน้นไปทางด้าน stat หน่อยปุ๊บ มันจะได้เลือดเยอะๆนะครับผมอันนี้นะครับผมตอนนี้เรามีแค่สายเดียวนะครับผมคือสายดาบกับโล่นะฮะข้างบนนี้น่าจะเป็นพวกดาบสองมือนี่น่าจะเป็นพวก spear นะครับผมเป็นพวกสายหอกนะฮะ แต่ว่าตอนนี้สำนักเราฝึกได้แค่สายเดียวเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปที่ training ของเรานะครับผมไปที่เทรนเนอร์ของเราฝึกวิชาอื่นนะฮะผมจะอัปเกรดตรงไหนดีตรงนี้นี่ต้องอัปเกรดตรงนี้ฮะแต่ว่ามันยังไม่ได้นะต้องการเงินประมาณ400ค่อยๆอัปเกรดไปนะฮะ ไหน นี่รู้สึกว่าจะเป็นเน็ตนะครับผมในการ จับศัตรูหรือเปล่า อ๋อยังไม่เสร็จนี่หว่าอ๋อยังไม่เสร็จมันยังวิจัยไม่เสร็จครับผมสองคนนี้คุณหมอกับ คนตีดาบนะฮะ เฮ้ยหรือว่าเราจะไป ใต้ดินกันดีกว่านี่คือการต่อสู้ใต้ดินนะฮะปุ๊บ ในการต่อสู้แบบใต้ดินนะครับผมมันจะไม่บอกสถานะของศัตรูนะสังเกตเห็นไหม มันไม่บอกอะไรเลยเราก็เลยไม่รู้เลยว่าศัตรู เก่งหรือไม่เก่งยังไงฮะแต่ว่าดูจากการแต่งตัวแล้วเป็นแค่ทาสธรรมดานะฮะเพราะมันไม่ใส่เสื้อเกราะเพราะฉะนั้นผมก็จะส่ง1 ต่อ 1ใช่ไหมเป็นการต่อสู้แบบ1 ต่อ 1ผมก็จะส่งไอคนนี้ไปละกันครับผมคนที่เข้ามาใหม่นะฮะ นี่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับผมไอพวกนี้ไม่จำเป็นต้องตั้งชื่อครับผมเดี๋ยวมันก็ตาย <laughs> โอเคเราจะเน้น อานาฮีครับผม โอเค มาต่อสู้ ดูเด้ มันเอาคนมือเปล่ามาต่อสู้กับเรา นี่คือการสนามใต้ดินนะครับผมมา ดูดิมันวิ่งหนีอ่ะเราต้องกำจัดมันก่อนเดี๋ยวจะมีคนโยนดาบให้มันฮะเอ้ยนี่มีคนโยนอาวุธให้มันเว้ย ต่อสู้สิฟะเรียบร้อย เห็นปะ คือถ้ามันหยิบอาวุธได้มันก็คือสามารถที่จะตอบโต้เราได้ เราได้นักรบเพิ่มอีกหนึ่งคนฮะ โอเค ไหน ตอนนี้128อีก2วันจะมีการต่อสู้นะฮะ มีใครบาดเจ็บบ้างไม่มีนะ อันนี้ก็ฝึกวิชาไปครับผม1 2 1 2มา การต่อสู้ครั้งนี้ ผู้ต่อสู้ของเรามี HP อยู่ที่ประมาณ188นะครับผม Attack 14นะ เอานี่เลยดีกว่าอานาฮีครับผมเบอร์1ของเราออกเลยดีกว่าครับผม มันจะได้แบบจบเกมอย่างรวดเร็วนะครับผมเป็นการต่อสู้แบบ1ต่อ1มา ผมจะบังคับเองนะฮะ มาเจอเฮ้ยแต่ว่ามันมีเน็ตนะครับผมต้องระวังเน็ตนะครับผมถ้ามันเหวี่ยงมาจับเราเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ชั่วขณะนะครับผมต้องระวังเนี่ย แล้วอูดมันเป็นอูดยาวครับผม ค่อนข้างที่จะ อันตรายมากโอเค เรียบร้อย ชัยชนะเป็นของอานาฮี นี่เฮ้ยได้นักรบใหม่มาเฮ้ยดูท่าทางจะเก่งกาจไม่เบา ไหนดูซิเจ้า เค HP อยู่ที่165เองต้องขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้ว อันนี้ไอ้พวกนี้ผมว่าเราขายทิ้งดีไหม อย่าลืมนะครับผมคนเยอะมันก็จะกินอาหารเยอะนะพวกนี้นี่ รู้สึกว่าช่างตีเหล็กของเรานะครับผมจะทำการวิจัย เสร็จเรียบร้อยเลยนะต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับ weapon ดีกว่าเฮ้ยเอา armor นะครับผมโอเค นี่ก็วิจัยเสร็จแล้วนะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนปุ๊บนี่เรากดไปที่ auto upgrade ได้นะครับผมทีนี้มันก็จะมี การอัปเกรดแบบอัตโนมัตินะฮะ ปุ๊บเพราะว่าเมื่อกี้ผมไปอัปเดตตรงนี้ไงไปอัปเกรดตรงนี้มาปุ๊บมันก็เราก็จะได้ตรงนี้มานะฮะ โอเค ส่วนนี้ก็เป็นฮิลนะครับผมรักษา อัตโนมัติ ก็ยังไม่มีใครบาดเจ็บไหนดู ตลาดใต้ดินเนี่ย ยังไม่มีนะครับผม นี่ ในส่วนนี้ผมว่าน่าจะเป็นค่าความพึงพอใจนะครับผมของไอ้ตาคนนี้นะฮะ เราสามารถที่จะ ให้ไวน์เขาได้ไหมเอาไวน์ไปก่อน4ขวด ให้ไวน์ไปนะฮะ มันจะได้แบบมี งานมีอะไรแบบมาขายเราแบบเจ๋งๆนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บไหนดูซิมีอะไรบ้าง น่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนท่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ โอเค ตัวนี้ปล่อยไปก่อนฮะ เฮ้ยนี่ฝึกการป้องกันรัวๆเลย อ๋อมันจะสุ่มฝึกไปเรื่อยเว้ยปล่อยมันปล่อยมันครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ดูดีมีสไตล์นะค่อนข้างที่จะเก่งนะฮะ ผมขอดูก่อนนะ โหเลือดเยอะเอาละ การต่อสู้ครั้งต่อไปนะฮะ ศัตรู มี HP อยู่ที่ประมาณ163นะครับผมแล้วก็ Attack 25 เอ้ย Attack 23ผมเอาหน้าใหม่ไปดีไหม นะเดี๋ยวไปเทียบกันก่อน เป็นการต่อสู้แบบ1ต่อ1นะฮะ เดี๋ยวก่อนขอดูก่อนนะเทียบกันรุ่นต่อรุ่นเลยครับผม Attack Level 3 นี่ โอ้เฮ้ยนี่มันคนละรุ่นเลยว่ะไอ้นี่มันเลือดเยอะอย่างเดียวแต่ว่ามัน Attack มันต่ำมากว่ะต้องไปฝึกวิชาอีกนานเลยเนี่ยผมว่า damage อยู่ที่51นะฮะ damage อยู่38เฮ้ย ลองดีไหมล่ะมันอาจจะเป็น เฮ้ยมันอาจจะ เป็นผู้ที่สร้างชื่อให้กับสำนักเราก็ได้นะถึงมันจะไม่เก่งแต่ว่าเราต้องไปปลุกปั้นเว้ย เองต้องต่อสู้แล้วล่ะ มาลองดูครับผม ผมอาจจะไปเอ้า แม่งโดนโซ่ล่ามด้วยว่ะเฮ้ย เนี่ยโดนโซ่ล่ามด้วย เอาเถอะครับ ถึงกูจะไม่เก่งแต่กูใจมันมาว่ะใจมันมาว่ะ เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้ยชิบหายตายเลย โอ้โห ไอเรากะจะแบบสร้างชื่อซะหน่อยนะ โทษที <laughs> เองคงไม่มีสิทธิ์สร้างชื่อแล้วล่ะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมมันเป็นตัวฟรีนะฮะเพราะฉะนั้นเรา เองก็เหยียบมาขึ้นเป็นตรงนี้แหละ อานาฮีเราครับ อานาฮีมาแล้วครับผม1 2 2โหอานาฮีครับเลือดแม่งเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมอัปเกรดตรงนี้ก่อนปุ๊บ นี่โอเค ในส่วนคุณหมอนี่ automatic นะครับผม โอเคครับผมอัปเกรดในส่วนของ เรื่องเกี่ยวกับยานะฮะ เดี๋ยวเรา แจกไวน์ก่อนแจกไวน์ก่อนไอ้พวกนี้ต้องแจกไวน์นะฮะ ให้มันพอใจไว้ฮะมันจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาเรา <laughs> โอเค แจกไวน์ไว้ ตรงนี้เป็นการ์ด การ์ดเหรอฮะ เฮ้ยนี่เอา Run Speed Boost นะครับผม Defense Run Speed Boost เอานี่ดีกว่าครับผมนี่ มันจะทำให้สตูน็อกนะครับผม เราใส่ได้ประมาณ2การ์ดใช่ไหม Defense Speed ใส่แม่ง2การ์ดเลยครับผมนี่อานาฮีครับผมมาแรงมากบอกไว้เลย เอ้ามีการแข่งขันแล้วครับผม การแข่งขันครั้งนี้เป็นการต่อสู้แบบ2คนนะเราสามารถที่จะลุมได้นะแปลว่านี่มันน่าจะเก่งว่ะ โหนี่เลือดตั้ง74นะครับผม โอเคลุมก็ลุมครับผมมันต้องเจอ อานาฮีกับ แต่คนนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ2คนนะ2ลุม1นะ แล้วเราเป็นคนบังคับอานาฮีนะฮะเดี๋ยวนะอานาฮีนี่ผมจะบังคับอานาฮีนะ ไป มามันจะเก่งสักแค่ไหนกันครับผม2คนน่ะ เจอกันหน่อย มา โอ้โห ใส่ก่อนสิครับใส่ก่อนสิครับแขนขาด โอ้2 รุม 1ครับผมโคตรหมาหมู่ เป็นไงล่ะ นี่ใช่ไหมเขาให้โอกาสเราเราก็ต้องใช้ใช่ไหมแมตช์2 รุม 1คือยังไงเราก็ต้องชนะอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่แน่นะครับผมบางทีเจอศัตรูเก่งๆนะครับผม2คนก็ตายได้นะมาเป็น10ยังตายเลยฮะ <laughs> โอเค เฮ้ยนี่ต้องขึ้นละไอ้นี่เลือดเยอะ นี่ปุ๊บ ฝึกวิชาไปครับผม โอเค ไหนจะไปดูสำนักใต้ดินเด้ สำนักใต้ดินนี่มันเสี่ยงมากๆเลยนะเนี่ยมันเราไม่รู้ไงว่าศัตรูเก่งหรือไม่เก่ง แต่ก็ต้องลองดูฮะ ลองวัดใจดูอนาฮี ไอ้นี่บาดเจ็บว่ะ เอาอนาฮีไปนะครับผมแล้วก็3 รุม 1อ่ะเอ้ยชอบ3 รุม 1ชอบมาเลยไอ้3-3เว้ย3-3ครับผม แล้วก็ให้เด็กใหม่2คนนะครับผมไปด้วยนะฮะมีผมเป็นเด็กเก่าคนเดียวนะครับผมอนาฮี เรามีสิทธิ์อาจจะตายได้เนี่ยแม่งเสือกไม่บอกสถานะด้วยนะ มา3-3ครับผม ใช่ไหมน่าใช่นะ มา เอาครับผมไม่ได้บังคับอนาฮีเนี่ยเอานี่ตายหนึ่งครับผม เอ้ามันยังไงเนี่ยมันเขียนว่า3-3ไม่ใช่เหรอ อ่ะไม่เป็นไรครับผมยังไงก็ชนะ อ่ะ กดฮิวก่อนนะครับผม ทำการรักษาตัวเองก่อนไหนไหน นี่ โอเค ที่จริงคุณหมอมันก็รักษาให้เรา automatic นะฮะ นี่ก็ฝึกวิชาไปนี่เลือดเริ่มขึ้นแล้วเห็นไหมฮะจาก HP โหเฮ้ยนี่แม่งมาเยอะกว่าชุดนี้ มี5คนครับผมอนาฮีนี่ อ่ะอนาฮีมา5คนก็5คนครับผมมา ลุมกับอีลุงตุงนางครับผม4ยัง5ครับผม มาครับผมผมจะเป็นคนบังคับ ใครดีครับผมเอาอนาฮีฮะ มา โอ้มันเป็นการแบบดวลแบบตัวต่อตัวเว้ย เอ้าไอตัวนี้มันเป็น AI ก็มีสิทธิ์ตายด้วยครับเฮ้ยแต่มันไม่มีอาวุธตัวนี้ไม่มีอาวุธครับผมอาจจะชนะก็ได้นะ คือเป็นการดวลแบบตัวต่อตัวอ้าวนี่ผมบังคับตัวนี้เหรออ้าวเฮีย อะไรครับ จิ้มทีเดียวมา อะไรจำอาวุธเหรอ ไม่ให้เว้ย ไม่ให้ผ่านแล้ว จิ้มสิครับ ไอ้นี่เก่งไอ้นี่เก่งเฮ้ย กูก็มี ชิบหาย เอ้ย เอ้ย โอ้ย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 หอกหลุดหอกหลุด เก็บหอกก่อน เฮ้ยวิ่งหนีกันวิ่งหนี ฟันซ้ำ เอาสิครับ เอาชิบหาย ตายสอง อานาฮีกูมาแล้ว เดี๋ยวค่ะตายหมดเลย เอ้า นี่ผมไม่ได้บังคับเองนะเนี่ย ผมคลิกผิดไงตอนที่ผมจะบังคับอะไรเฮียหาย เฮียตายแหลกเลย ปล่อยให้ AI บังคับไม่ตายกันแบบพินาศเลยอ่ะ โอ้ตายแล้ว ยังไงเนี่ย 1-1 แล้วครับผมโอเคใครชนะ โอ้ย ชิบหายอานาฮีกู เหลืออ้าวนี่ไง ก็อานาฮีเป็นคนสุดท้ายเว้ยเออจริงด้วยว่ะโอเคครับผมนึกว่าอานาฮีตายหา <laughs> โอเค เขายังอยู่นะครับผมใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่เขายังอยู่ไอ้ห่าเอ้ยปล่อยให้ AI ไม่ต่อสู้เองแม่งเละทุกทีเลยว่ะหายสำนักกูแทบจะล่มจมดูเด็ มันแทบจะไม่เหลือยอดฝีมือแล้วเนี่ยเหลืออยู่แค่ไม่กี่คนเองเนี่ยไอ้นี่ก็มัน ดูเด็ เหลืออยู่แค่3คนไอ้พวกนี้ก็เป็นแบบพวกลูกศิษย์ก้นกุฏินะเองไปซอยเท้าอยู่ด้านหลังเลย <laughs> โอเคทำการรักษาแบบปึ๊บ ตายหาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเราไปหาสมรภูมิแชมเปี้ยนชิพกันดีกว่า โอ้ตรงนี้มันมีสิงโตด้วยว่ะอย่างเถื่อนแบบไม่เอาอะ <laughs> ไม่กลัว เดี๋ยวกันนะเอาแบบ ไอ้นี่ดีกว่าเออเดี่ยวๆอะไรแบบนี้ครับผม ใช่ไหม อย่างนี้เราน่าจะมีสิทธิ์ชนะนะครับผม ไปสร้างชื่อที่ต่างแดนดีกว่า อนาฮีมาครับผม เขาให้ลุมนะครับผม 2-1 นะ อนาฮีมา ผมก็จะเป็นคนบังคับ อนาฮีนะอันนี้คลิกถูกกันนะคลิกถูกกันนะโอเคมา โอ้โหไอ้นี่ตัวมัน ใหญ่มากอะ เอาละครับเล่นกูโอ้เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม เป็นไงล่ะออกไปสร้างชื่อที่ต่างแดนครับผม นี่ได้ม้ามา1ตัวได้นักรบมา1คนนะฮะโอ้โหได้ของเยอะมาก โอเค ม้านี่ไว้ทำไม่ได้มั้งเนี่ย มีไหมรู้สึกห้าวหาญเฮ้ยนี่ท่าทางจะเก่งว่ะ เฮ้ยแต่ว่าเอาไว้ก่อนดีกว่า มีใครบาดเจ็บปะเนี่ยโอ้ยนี่บาดเจ็บครับผมทำการรักษาไปก่อนนะ เอาเฮ้ยแม่งมีแมตช์เข้ามาอีกแล้ว เราสามารถที่จะ ไม่ต่อสู้ได้ไหม อ๋อ ยกเลิกการต่อสู้ได้นะครับผมแต่ว่าในแมตช์นั้นเราอาจจะไม่ได้แบบค่า XP ไม่ได้รางวัลไงแต่ว่าเงินเราก็ค่อนข้างที่เยอะนะ โอเค โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันก็ถ้าหากว่าใครมีคำแนะนำสำหรับเกมนี้ถ้าใครเคยเล่นนะสามารถที่จะแนะนำผมมาได้นะครับผมโอเคคอมเมนต์มาเลยใต้คลิปก็อย่าลืมนะกดกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย